ความคืบหน้ากรณี เฟซบุ๊ก ของนายแพทย์จิรรุตชมเชยกุมารแพทย์เชี่ยวชาญโรคระบบทางเดินหายใจและเวชบำบัดวิกฤตโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับสะท้อนปัญหาการใช้กัญชาของเด็กและเยาวชนครับโดยระบุว่าเด็กอายุ สิบสี่ ปีเสพกัญชาแล้วเกิดอาการทางประสาท ล่าสุดนายแพทย์นรินทร์รัตน์พิชยคามินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาได้สั่งการไปถึงทุกโรงพยาบาลและสาธารณสุขอำเภอนะครับให้เร่งประชาสัมพันธ์การใช้กัญชาอย่างถูกวิธีห้ามเสพเพื่อความบันเทิงหรือว่านันทนาการครับ ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีหญิงคนหนึ่งใช้สื่อสังคมออนไลน์โพสต์ขอร้องให้ร้านอาหารอย่าใส่กัญชาในน้ำซุป หรือว่าถ้าจะใส่ก็ควรติดป้ายหรือว่าแยกหม้อให้ชัดเจนนะครับเพื่อให้ลูกค้ามีทางเลือกหลังจากที่ไปกินก๋วยจั๊บร้านดังในตัวเมืองบุรีรัมย์ครับก็ทำให้เกิดอาการแพ้คอแห้งปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนคาดว่าซุปเนี่ยใส่กัญชาไปด้วยนะครับถ้าทางร้านใส่กัญชาในอาหารก็ควรจะติดป้ายเตือนจะได้ไม่เกิดอันตรายกับคนที่แพ้โดยเฉพาะเด็กคนท้องหรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวบางโรคที่ไม่สามารถรับประทานกัญชาได้ครับ ส่วนที่จังหวัดเลยนะครับบรรยากาศที่ถนนคนเดินเชียงคานเริ่มคึกคักครับหลังจากกัญชาถูกปลดล็อกออกจากยาเสพติด พ่อค้าแม่ค้าก็นำน้ำกัญชาต้นกัญชามาวางจำหน่ายกันจำนวนมากเลยครับได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวที่มาจับจ่ายซื้อของต่างก็แวะชมแวะดูต้นกัญชากัน นายวันชัยพลซาเจ้าของร้านฮักเลยฮักกันเล่าว่ายอดขายต้นกัญชาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะกัญชาที่ปลูกแบบอินทรีย์ เวลาลูกค้าที่ซื้อไปปรุงอาหารก็จะมั่นใจว่าปลอดภัยกว่าครับ